นี่คือนักเตะที่ยิงไป ยี่สิบสาม ประตูโดยที่ไม่มีจุดโทษครับ และก็เป็นนักเตะเอเชียคนแรกที่เป็นดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีก กัปตันที่ชูถ้วยแชมป์ยุโรปที่เป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ ชายผู้เขียนนิยามใหม่ให้กับคำว่านักเตะเอเชีย และทำให้โลกทั้งใบต้องหยุดมองมาที่เขา และยอมรับเขาว่าเขาคือนักเตะ World Class ใช่ครับ คลิปนี้เรากำลังพูดถึงซนฮึงมินนั่นเองครับ อย่างที่ทุกคนรู้ไปนะครับว่าซนฮึงมินเนี่ยก็ประกาศอำลาท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปแล้วนะครับ ก็มีแมตช์ส่งท้ายไปเรียบร้อยแล้วในเกมเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ สิบ ปีที่ซนฮึงมินเนี่ยเล่นในพรีเมียร์ลีกกับท็อตแนมฮอตสเปอร์มานะครับ ต้องบอกว่าเขาเป็นนักเตะเอเชียที่ใช้คำว่าดังที่สุดก็ได้นะ แล้วก็สร้าง Impact ให้กับพรีเมียร์ลีกมากที่สุดใน สิบ ปีที่ผ่านมาก็ได้ของนักเตะเอเชียนะ กับทุกประตูที่เขายิงนะครับผม และคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราจะมาวิเคราะห์กันว่า แล้วปีไหนกันล่ะที่ซนฮึงมินเข้าสู่ภาวะร่างทองที่สุด คลิปนี้มีคำตอบครับ แต่ก่อนฟังนะครับเหมือนเดิมครับ ฝากถุงเท้า Sonar Sock ไว้ด้วยนะครับ ถุงเท้า ห้า นิ้วนะครับผมก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับจากญี่ปุ่นที่เอามาพัฒนาเป็นถุงเท้าฟุตบอลนะครับ ห้า นิ้วนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูครับ มีหลายคนที่สั่งไปใส่แล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าใครสั่งไปบ้างนะครับ ถ้ากลับมาดูคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าใส่แล้วมันดีจริงหรือเปล่า แต่สำหรับผมเนี่ยผมบอกว่าดีจริงครับ ต้องบอกว่าใส่ครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันต้องยัดเข้าแบบว่าตามนิ้วเท้าอะไรเงี้ย แต่พอใส่ลงไปเล่นแล้วนะครับมันจะรู้สึกสบายครับผม นิ้วแต่ละนิ้วของทุกคนนะครับมันจะรู้สึกว่ามีอิสระเวลาใส่รองเท้าสตั๊ดนะครับผมแล้วก็รู้สึกคล่องตัวมากขึ้นนะครับ ส่วนจุดกันลื่นนะครับเขาวิเคราะห์กันมาแล้วครับว่าประมาณนี้กำลังโอเคแล้วนะครับผมก็ลองไปใส่กันดูนะครับ ของดีไม่ต้องพูดเยอะ เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ไว้นะครับผมทุกช่องทางเลยนะครับ มา มาฟังเรื่องของซนฮึงมินกันต่อครับ ย้อนกลับไปในเมืองเล็กๆนะครับที่ชื่อว่าชุนชอนในประเทศเกาหลีใต้นะครับเขามีเด็กคนหนึ่งครับที่โตมากับฟุตบอลครับ แล้วพ่อของเขาเนี่ยก็เป็นครูฝึกฟุตบอลที่โหดที่สุดสำหรับเขาครับ ซนฮึงมินครับไม่ได้เล่นบอลเพื่อความสนุก แต่เขาซ้อมหนักทุกวันจนร้องไห้ครับ แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้นะครับพ่อของซนฮึงมินนะครับเคยบอกว่าลูกเนี่ยต้องซ้อมจับบอลให้ได้หมื่นครั้งก่อนจะยิงได้ลูกเดียว แล้วซนฮึงมินก็ทำตามแบบนั้นจริงๆนะครับ เขาซ้อมเลี้ยงบอลทั้งเท้าซ้ายเท้าขวา ซ้อมยิงในห้อง ซ้อมเตะลูกนิ่งคนเดียว ในสนามใต้แสงไฟริมถนน ตอนอายุ สิบหก ปีครับ เขาเดินทางไปคนเดียวนะครับที่เยอรมัน ในประเทศที่เขาฟังภาษาก็ไม่ออก ไม่มีเพื่อน ไม่มีครอบครัว แต่เขาก็ยังสู้และได้แจ้งเกิดกับทีมฮัมบูร์ก ช่วงแรกเนี่ยไม่มีใครเชื่อว่าเด็กเอเชียคนหนึ่งจะเล่นในบุนเดสลีกาได้จริงๆครับแต่เขาตอบคำถามด้วยฝีเท้าของเขาด้วยการซ้อมที่หนักและด้วยการยิงประตู จากนั้นครับเขาก็ย้ายไปสร้างชื่อกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ และในปี สองพันสิบห้า ท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ตัดสินใจซื้อเขามาด้วยค่าตัวที่แพงที่สุดของนักเตะเอเชีย ในตอนที่เขาย้ายมาวันแรกนะครับก็มีหลายเสียงนะครับกังขาในตัวเขานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของซื้อมาเพื่อการตลาดหรือเปล่า จะเล่นในพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่า จะไปรอดหรือเปล่า ซนฮึงมินก็ยอมรับด้วยนะครับว่าตอนที่เขาย้ายมาใหม่ๆเนี่ยเขาพูดอังกฤษไม่ได้เลย แต่สิ่งที่เขาทำได้คือว่าลงไปซ้อมอย่างตั้งใจ แล้วก็ทำให้ภาษาฟุตบอลของเขาเนี่ย สื่อสารกับเพื่อนๆให้ได้นั่นเองนะครับและสุดท้ายเนี่ยเขาก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองจากการลงเล่นนัดแรกเริ่มมีประตูแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมได้ในที่สุดครับแล้วปีไหนล่ะที่เขาเข้าสู่ภาวะร่างทองที่สุดและคำตอบก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นั่นเองครับ ย้อนกลับไปหน่อยครับก่อนฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง จะเริ่มขึ้นนะครับตอนนั้นเนี่ยสเปอร์มีข่าวลือมากมายครับเกี่ยวกับการย้ายทีมของผู้เล่นหลักครับและซอนฮึงมินก็คือหนึ่งในนั้นครับที่มีข่าวว่าจะย้ายออกนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยซอนฮึงมินก็เลือกที่จะต่อสัญญากับสเปอร์ออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ครับทั้งที่สเปอร์ตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของอนาคตของทีมเลยด้วยซ้ำแถมในช่วงตอนต้นฤดูกาลนะครับสเปอร์ก็มีปัญหาเรื่องผลงานในสนามด้วยครับตอนนั้นโค้ชเป็นนูโน่เอสปิริโตซานโตครับกุนซือใหม่ที่เข้ามาแทนมูรินโญ่ครับไม่สามารถพาทีมเล่นได้ตามมาตรฐานครับสไตล์ของนูโน่เนี่ยเน้นตั้งรับทำให้เกมรุกของสเปอร์เนี่ยไม่ไหลลื่นและซอนก็เหมือนจะถูกตัดขาดไปจากเกมเลยในตอนนั้นหลังจากที่แพ้ไปถึงห้านัดในช่วงเจ็ดเกมสุดท้ายครับบอร์ดบริหารก็ตัดสินใจปลดนูโน่ออกในเดือนพฤศจิกายนและก็แต่งตั้งอันโตนิโอคอนเต้เข้ามารับหน้าที่แทนครับและก็กลายเป็นคอนเต้นี่แหละครับที่ทำให้ซอนฮึงมินนั้นร่างทองในปีนั้นคอนเต้เนี่ยเป็นโค้ชที่ขึ้นชื่อในเรื่องของระบบระเบียบและก็วินัยครับเขาใช้แผน สาม สี่ สาม ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาที่พาทีมคว้าแชมป์มาทุกสโมสรที่เขาไปคุมนะครับที่เน้นไปที่ปีกเนี่ยต้องเล่นทั้งรุกและรับให้สมดุลซึ่งซอนฮึงมินก็กลายเป็นกุญแจสำคัญของระบบนี้ไปทันทีครับในระบบของคอนเต้ครับซอนมีอิสระมากขึ้นครับในพื้นที่สุดท้ายครับเขาสามารถวิ่งตัดหลังแนวรับเล่นบอลจังหวะแรกและใช้ความเร็วโจมตีช่องว่างได้อย่างเต็มที่แต่สิ่งที่น่าทึ่งในปีนั้นก็คือครับซอนฮึงมินเนี่ยไม่ใช่แค่ดาวยิงนะครับแต่เขาเป็นคนที่เปิดพื้นที่กับเพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วยบางเกมแม้ว่าเขาจะไม่ได้ยิงเลยแต่ก็มี Impact กับเกมตลอด เก้าสิบ นาทีหนึ่งในเกมไฮไลท์ในฤดูกาลนั้นก็คือในนัดที่สเปอร์เนี่ยบุกไปถล่มแอสตันวิลล่า สี่ศูนย์ ครับซอนฮึงมินทำแฮตทริกโดยที่ได้บอลจากเคนและคูลูเชฟกี้แบบที่รู้ใจกันสุดๆครับประตูที่สามในเกมนั้นเนี่ยเขาปั่นด้วยซ้ายจากนอกกรอบบอลพุ่งโค้งหนีมือผู้รักษาประตูไปเสียบมุมและอีกเกมหนึ่งครับที่เจอกับเวสต์แฮมครับที่เขายิงไปสองประตูช่วยทีมเก็บสามแต้มในช่วงลุ้นอันดับสี่ได้อย่างดุเดือดในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนั้นนะครับซนฮึงมินเนี่ยไม่ใช่แค่นักเตะที่ฟอร์มดีครับแต่เขาคือหัวใจของทีมในแนวรุกด้วยซ้ำครับเขาคือจุดเริ่มต้นของจังหวะสวนกลับและคือคนจบสกอร์ที่แม่นที่สุดของทีมในตอนนั้นเกมรุกของสเปอร์ในช่วงปลายฤดูกาลนั้นเนี่ยต้องบอกว่าน่ากลัวอย่างแท้จริงครับโดยเฉพาะการประสานงานกันระหว่างคู่หูซอนฮึงมินกับแฮร์รี่เคนครับ ทีนี้เรามาพูดถึงคู่หูที่โหดที่สุดในตอนนั้นกันครับเคนซอนซอนเคนเขาคือดูโอที่ต้องใช้คำว่าไม่ต้องมองตาก็รู้ใจกันก็ได้ครับลูกจ่ายทะลุช่องของเคนเนี่ยมักจะไปตกที่เท้าของซอนแล้วมันก็จะกลายเป็นประตูที่ซอนฮึงมินเนี่ยลากเข้าไปยิงทั้งสองคนนะครับสร้างสถิติทั้งยิงทั้งจ่ายให้กันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกนะครับมากกว่าคู่หูในตำนานอย่างด็อกบากับแลมพาร์ดซะอีกนะครับในฤดูกาล สองพัน ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ครับพวกเขาประสานงานกันได้อย่างต่อเนื่องจนเกิดเป็นประตูสำคัญหลายลูกเลยครับเพื่อนๆและมีอย่างน้อยเก้าประตูครับที่มาจากการจ่ายให้กันโดยตรงระหว่างของสองคนนี้ครับและสิ่งที่ทำให้คู่นี้พิเศษครับคือการที่รู้ใจกันโดยที่ไม่ต้องมองตาเนี่ยอย่างที่บอกไปถ้าคนที่ดูสเปอร์ในตอนนั้นนะครับจะเห็นนะครับว่าเคนเนี่ยมักจะถอยต่ำลงมาเพื่อเปิดพื้นที่ครับส่วนซอนเนี่ยก็จะฉีกเข้าไปที่ช่องว่างที่เหลืออยู่และมันก็จะเป็นการที่เล่นกันแบบมีแบบแผนแต่มันเป็นธรรมชาติในเวลาเดียวกันยกตัวอย่างเช่นเคนจะยืนหน้าเป้าใช่ไหมซอนจะยืนตรงซ้ายแต่เคนเนี่ยจะลงต่ำลงมาพอลงต่ำลงมาปุ๊บเคนรับบอลจากกองหลังปุ๊บบางทีเขาตวัดจังหวะเดียวเลยแบบไม่ต้องมองเลยตวัดไปพื้นที่ว่างตรงไหนก็ได้และซอนก็จะรู้เลยว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเคนได้บอลได้ไหมเขาจะวิ่งไปตรงแบบว่าพื้นที่ว่างและเดี๋ยวบอลก็จะมาหาเขาเองแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆในหลายๆลูกนะครับไม่เชื่อลองไปดูไฮไลท์ได้ซึ่งการประสานงานกันระหว่างเคนกับซอนนะครับเขาบอกว่ามันต่างจากคู่หูบางคู่ครับที่ต้องพึ่งจังหวะหรือความเร็วเป็นหลักครับแต่ว่าเคนกับซอนเนี่ยจะใช้ความเข้าใจในจังหวะของอีกคนเป็นหัวใจหลักมากกว่าครับเคนไม่ต้องมองก็รู้ว่าซอนจะวิ่งไปทางไหนซึ่งซอนเองก็ไม่ต้องชะลอเกมครับเพราะรู้ว่าเคนเนี่ยจะส่งบอลมาให้เขาเมื่อไหร่และก็มันไม่ได้มีแค่จังหวะจ่ายกับยิงเท่านั้นครับหลายครั้งเนี่ยเคนก็เรียกตัวประกบให้ซอนมีพื้นที่เล่นง่ายขึ้นและหลายครั้งเองซอนก็ลงต่ำเพื่อดึงตัวประกบออกมาแล้วก็เปิดทางให้เคนเข้าไปยิงประตูได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับทั้งสองคนเนี่ยยังเป็นคนที่คอยกระตุ้นทีมในสนามนะครับซึ่งต้องบอกว่าพลังของดูโอคู่นี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิคครับแต่มันคือเรื่องของหัวใจ เรื่องนี้ก็ต้องชมนะครับเพราะว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือแม้ว่าเคนเนี่ยจะเป็นศูนย์หน้าอันดับหนึ่งของทีมในตอนนั้นครับแต่ในฤดูกาลนั้นเนี่ยเขาเลือกที่จะเสียสละบางจังหวะให้กับซอนได้เฉิดฉายซึ่งหลายครั้งที่เขาไม่ยิงเองครับแต่เลือกส่งให้เพื่อนที่อยู่ในจังหวะที่ดีกว่าอย่างซนฮึงมินยิงด้วยซ้ำครับซึ่งมันคือความสัมพันธ์ที่ต้องบอกว่ามันเต็มไปด้วยความเคารพกันและกลายเป็นหนึ่งในดูโอแนวรุกที่ทรงพลังและน่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์ของ premier league เลยแหละครับอีกหนึ่งไฮไลท์ของซนฮึงมินในฤดูกาลนั้นนะครับตอนนั้นครับ premier league เดินทางมาถึงนัดสุดท้ายแล้วนะครับซนฮึงมินก็กำลังลุ้นดาวซัลโวกับซาร่าอยู่ครับแล้วก็ตามหลังซาร่าอยู่นิดเดียวในการแย่งรางวัลรองเท้าทองคำนะครับต้องบอกว่าการแย่งดาวซัลโวปีนั้นเนี่ยมันเข้มข้นแบบไม่เคยมีมาก่อนครับโมซาร่าเองตอนนั้นก็อยู่ในภาวะร่างทองครับยิงกระจายในครึ่งฤดูกาลแรกของฤดูกาลแต่ครึ่งหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าซาร่าก็ฟอร์มเริ่มแผ่วไปและซนฮึงมินที่ต้นฤดูกาลเนี่ยก็ฟอร์มแผ่วกลับมาเร่งเครื่องในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนะครับก่อนลงเตะนัดสุดท้ายนะครับซนฮึงมินเนี่ยทำประตูเบียดกับซาร่าแบบสูสีคู่ขี้อ่ะแล้วมันก็เลยทำให้ทุกสายตาของแฟนบอลนะครับจับจ้องไปที่ทั้งสองสนามเลยในเกมสุดท้ายครับลิเวอร์พูลเจอกับวูฟครับและสเปอร์เจอกับนอริชครับซึ่งต้องบอกว่าความสำคัญของเกมเกมนั้นระหว่างสเปอร์เจอกับนอริชเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการลุ้นดาวซัลโวครับแต่มันคือความสำคัญถ้าเกิดว่าเขาชนะนอริชได้สเปอร์จะจบอันดับสี่และไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้นั่นเองครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยเกมนั้นเนี่ยผมดูอยู่ด้วยมันเป็นครึ่งแรกที่อึดอัดมากสำหรับแฟนบอลรวมถึงซนฮึงมินด้วยนะครับเพราะว่าซนฮึงมินเนี่ยยิงยังไงก็ยิงไม่เข้าทีมคูแม่งก็โคตรเหนียวแม้แต่ว่าสเปอร์ในเกมนั้นจะนำแล้วก็ตามนะครับคนอื่นเนี่ยยิงเข้าแต่ซนฮึงมินเนี่ยยิงยังไงก็ยิงไม่เข้า ทีมครูมันสึกเซฟดีจริงๆเซฟจนแบบว่าขาดแค่ลูกเดียวอ่ะถ้าซนฮึงมินยิงเข้าเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบว่าดาวซัลโวร่วมเพราะว่าเหมือนกับรู้ผลของซาร่าไปแล้วนะครับว่าซาร่าน่าจะยิงเพิ่มอีกลูกหนึ่งมั้งแล้วก็เป็นยี่สิบสามประตูและซนฮึงมินยิงไปยี่สิบสองอ่าขาดอีกลูกเดียวก็จะเท่ากันทีนี้ตัดมาที่ในสนามกล้องที่แบบว่าจับจังหวะที่ซนฮึงมินเนี่ยยิงแล้วก็ทีมครูเซฟปุ๊บใช่ไหมเหนียวจนแบบว่าเอริกไดเออร์อ่ะมันต้องไปถามทีมครูว่าแปลเป็นไทยนะแบบว่าเฮ้ยซาร่าจ่ายให้มึงเท่าไหร่วะอะไรประมาณเนี้ยแบบทำไมมึงเหนียวกับซนฮึงมินจังแล้วแบบประมาณว่าเพื่อนๆเขาก็อยากลุ้นให้ซนฮึงมินเนี่ยได้ดาวซัลโวเข้าใจว่าสุดท้ายในเกมนั้นซนฮึงมินก็มีประตูจนได้ครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นดาวซัลโวร่วมกับซาร่าที่ยี่สิบสามประตูนะครับซึ่งต้องบอกว่าสำหรับซนฮึงมินเนี่ยรางวัลนี้มันไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของการยิงประตูเยอะนะครับแต่มันคือรางวัลของชีวิตสำหรับนักเตะคนหนึ่งนะครับมันเป็นรางวัลที่ยืนยันว่าเด็กชายจากชุนชอนคนหนึ่งเนี่ยสามารถเป็นดาวซัลโวร่วมกับหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของยุคได้เหมือนกันนั่นเองนะครับและก็แน่นอนครับหลังจบเกมครับนักเตะสเปอร์ก็พากันดีใจไปกับซนฮึงมินเลยครับฉลองกับเขาเหมือนกับว่าซนฮึงมินได้แชมป์โลกยังไงงั้นครับเสียงแฟนบอลเนี่ยร้องเพลงชื่อเขาดังก้องไปทั่วสนามซนฮึงมินเองก็น้ำตาคลอครับแล้วก็พูดถึงความรู้สึกว่าผมฝันถึงรางวัลนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ววันนี้ผมก็ทำมันได้จริงๆอะไรประมาณนั้นเลยครับผมก็มันเป็นฤดูกาลที่ดีของซนฮึงมินเลยก็ว่าได้ครับสรุปครับในฤดูกาลนั้นเนี่ยซนฮึงมินยิงไปยี่สิบสามประตูครับโดยที่ไม่มีจุดโทษเลยสิบสองลูกมาจากเท้าซ้ายที่ไม่ถนัดมีอีกเจ็ดแอสซิสต์แล้วก็มีส่วนร่วมกับอีกสามสิบประตูของทีมครับซนฮึงมินในปีนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเขายิงได้ทุกรูปแบบทุกมุมและทุกระยะทำการครับเขาคือกองหน้าที่ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งของยุคในตอนนั้นและสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าครับเขายิงไปยี่สิบสามประตูด้วยโอกาสยิงเพียงแค่หกสิบหกครั้งเท่านั้นครับเพื่อนๆถ้าคิดเป็นค่าเฉลี่ยครับต้องบอกว่าสูงกว่าดาวยิงส่วนใหญ่ในลีกซะอีกนะครับในปีนั้นนะครับนอกจากซนฮึงมินนะครับจะได้ยอมรับในเรื่องของฝีเท้าจากแฟนบอลทั่วโลกแล้วนะครับเขายังกลายเป็นความหวังของชาติครับเขาคือฮีโร่ของเอเชียเขาคือแรงบันดาลใจของเด็กๆทั่วโลกรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยก็ยกย่องให้เขาด้วยเหรียญรางวัลแห่งเกียรติยศนะครับแฟนบอลทุกเชื้อชาติก็เขียนข้อความถึงเขาว่าเขาคือแบบอย่างของความพยายามและความถ่อมตัวนะครับผมเขาไม่ได้เป็นแค่สตาร์ของสโมสรครับแต่เขากลายเป็นภาพจำของนักฟุตบอลเอเชียในเวทียุโรปสิ่งที่ซนทำในฤดูกาลนั้นนะครับมันเหมือนกับการปักธงให้กับนักเตะจากทวีปเอเชียครับที่พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับว่าเขาสามารถยืนอยู่ในจุดเดียวกันกับนักเตะซูเปอร์สตาร์ระดับโลกได้ด้วยสองเท้าและก็หัวใจของเขาที่เป็นชาวเอเชียนั่นเองครับและสิ่งที่สำคัญที่น่าชื่นชมสำหรับซนฮึงมินนะครับต้องบอกว่าซนคือภาพสะท้อนของนักฟุตบอลหนึ่งคนครับที่ไม่เคยหลงระเริงไปกับชื่อเสียงเลยเขายังยิ้มแบบเดิมยังให้สัมภาษณ์แบบเดิมแบบถ่อมตนแล้วก็มอบเสื้อแจกลายเซ็น friendly กับแฟนบอลเหมือนวันแรกที่เขามาถึงอังกฤษครับและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงถูกแฟนบอลทั้งโลกหลงรักเขาโดยที่เขาไม่ต้องพยายามอะไรเลยครับสรุปก็คือฤดูกาล สองพัน ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ครับมันไม่ใช่ปีที่เขายิงเยอะอย่างเดียวครับแต่เป็นปีที่เขาเปลี่ยนทุกอย่างครับเปลี่ยนภาพจำของนักเตะเอเชียจากคำว่านักเตะเอเชียก็มีดีแค่วิ่งเยอะขยันไม่ได้เฉียบคมอะไรให้กลายเป็นภาพของนักเตะที่จบสกอร์ได้อย่างเฉียบขาดแบกทีมได้เป็นตัวจริงในทีมระดับยุโรปได้เขาไม่ได้แค่พิสูจน์ว่านักเตะเอเชียแค่เล่นได้ครับแต่พิสูจน์ว่านักเตะเอเชียก็เป็นที่หนึ่งได้ซนฮึงมินทำให้ทุกสายตาเนี่ยมองนักเตะเอเชียใหม่ว่านักเตะเอเชียก็สามารถมีซุปเปอร์สตาร์ที่สู้ได้ทุกเวทีและไม่ใช่แค่เล่นได้แต่เล่นเพื่อคว้าแชมป์ได้จริงๆซึ่งอย่างที่รู้กันว่าล่าสุดเขาก็เป็นกัปตันของสเปอร์นะครับที่พาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้สำเร็จครับในฤดูกาลที่ผ่านมานั่นเองในวันที่เขาชูถ้วยแชมป์หรือว่าถือรางวัลรองเท้าทองคำในมือสองข้างเนี่ยมันไม่ใช่แค่เพียงความสำเร็จของนักฟุตบอลคนหนึ่งครับแต่มันคือคำตอบของคำถามที่มีมานานว่านักเตะเอเชียจะยิ่งใหญ่ได้แค่ไหนกันและคำถามนั้นซนฮึงมินได้ตอบไปหมดแล้วนั่นเองครับและนี่คือคลิปปีร่างทองของซนฮึงมินนะครับกัปตันทีมที่สร้างประวัติศาสตร์กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับและบอกเพื่อนๆด้วยนะครับว่านี่คือช่องใหม่ของผมนะครับต้นร่างทองนะครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกับถุงเท้า Sonar Sock นี่ถุงเท้าห้านิ้วนะครับหลายคนซื้อไปลองแล้วบอกว่าชอบนะครับผมก็ยังชอบนะครับผมผมก็เลยเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ลองไปใช้กันนะครับผมนวัตกรรมใหม่ครับพัฒนามาจากเทคโนโลยีของญี่ปุ่นนะครับผมมาเป็นถุงเท้าห้านิ้วให้กับทุกคนได้ใส่เล่นฟุตบอลกันนะครับผมวันนี้ก็เรียบร้อยครับอยากฟังร่างทองของนักเตะคนไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เยอะๆนะครับและเดี๋ยวผมจะเอามาทำเป็นคลิปให้กับทุกคนได้ชมกันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ